สวัสดีค่ะ วันนี้ พี่น้อยกับพี่แดงนะคะ เป็นอสมรพสตหาดทรายรีนะคะ ก็จะได้มาหาทดสอบหาค่าไอโอดีนในเกลือนะคะ สำหรับอุปกรณ์นะคะก็จะมีเกลือที่ว่ามีไอโอดีนกับเกลือที่ไม่มีไอโอดีนนะคะแล้วจะมีช้อนมีแผ่นทดสอบแล้วก็แถบสำหรับอ่านค่าแล้วก็น้ำยานะคะ ให้น้องแดงทดสอบให้ดูนะคะ
ค่ะได้เลยนะคะ เอ่อเรามาทดสอบเกลือที่ว่าไม่มีไอโอดีนก่อนนะคะ เราเอาเกลือช้อนหนึ่งค่ะเนี้ยช้อน แล้วก็ใส่ลงไปที่แผ่นตรวจ
ค่ะแล้วก็หยดน้ำยานะคะ
ค่ะพี่น้อยหยดเลยค่ะ สองหยด ค่ะอันนี้เกลือที่ไม่มีไอโอดีนนะคะ ค่ะ นี่ก็คือเป็นเกลือที่ว่ามีไอโอดีน หยดน้ำยาไปสองหยด หลังจากนั้นเราจะ ตั้งไว้ประมาณห้านาทีนะคะในการอ่านค่า
ถ้าเกลือที่ว่ามีไอโอดีนนะคะก็จะมีสี ขึ้นชัดเจนมากเลยนะคะเนี่ยเราหยดไปแล้วมันก็จะขึ้นทันทีก็แสดงบ่งบอกถึงว่าเกลือนี้มีไอโอดีนนะคะ
พอดีมาดู ค่ะ
อ่าลองเทียบสี
สำหรับ อ่าสำหรับการที่เราเทียบสีแล้วนะคะ เกลือที่มีไอโอดีนจะมีค่าอยู่ประมาณ ยี่สิบถึงสี่สิบ พี พี เอ็ม นะคะ
ค่ะใช่ค่ะ
ส่วนเกลือที่ไม่มีไอโอดีนจะอยู่ ประมาณสิบจะเป็นสีขาวเห็นไหมคะ
ที่สิบ ค่ะ ที่ค่ะ
สีขาวแล้วก็นี่สี ค่ะ
ถ้าเพื่อนอยากจะทราบว่าเกลือที่บ้านเพื่อนมีไอโอดีนหรือไม่นะคะก็ให้มาทดสอบได้ที่บ้านพี่แดงหรือบ้านพี่น้อยนะคะ
พี่แดง ค่ะหรือว่าติดต่อประสานไปกับประธานหมู่แต่ละหมู่ได้เลยค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
เพื่อนๆทราบไหมคะว่าเกลือไอโอดีนมีประโยชน์อะไรบ้าง
ค่ะ สำหรับเกลือไอโอดีนนะคะมีประโยชน์มากมายหลายอย่างเลยค่ะ
ค่ะ
พัฒนาสมองควบคุมน้ำหนักนะคะส่งเสริมการเจริญเติบโตบำรุงเส้นผมเล็บทำให้ผิวพรรณแข็งแรงกระตุ้นน้ำนมสำหรับหญิงตั้งครรภ์นะคะระบบขับถ่ายดีขึ้น สร้างความกระตือรือร้นในวัยทำงานกระตุ้นการทำงานของหัวใจและส่วนสำหรับท่านชายนะคะจะต้องเอ่อรับประทานเกลือที่มีไอโอดีนเยอะๆเพราะว่าอะไรพี่น้อย
สำหรับท่านชายนะคะสำคัญมากนะคะเพื่อเพิ่มสมรรถภาพทางเพศนะคะ
อืม อืม
ฉะนั้นคุณผู้ชายนะคะต้องหันมากินเกลือไอโอดีนกันแล้วนะคะ
ค่ะและสำหรับหญิงตั้งครรภ์ล่ะคะ
สำหรับหญิงตั้งครรภ์นะคะก็เป็นการ เพื่อพัฒนาสมองให้
อืม
ทารกนะคะและมีการเจริญเติบโตที่
ค่ะ เออ
สมบูรณ์นะคะ
จะได้ไม่พิการทางสมอง
ถ้ารู้อย่างนี้แล้วนะคะน้องแดง
อืมค่ะ
เราหันมากินเกลือที่มีไอโอดีนกันนะคะ
ค่ะค่ะ